สวัสดีค่ะ พบกับรายการ C-KIDs ขายฝันนะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆเยาวชนที่มากด้วยความสามารถค่ะ และตอนนี้นะคะแพรอยู่ที่งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของจังหวัดชลบุรีค่ะ และนี่นะคะที่เราเห็นกันอยู่ค่ะ เราอยู่ที่บูธของโรงเรียนบ้านสระสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งน้องคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขามีความใฝ่ฝันในเรื่องของการเกษตร และตอนนี้นะคะ น้องเขารอเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ ไปพบกับน้องเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สนับสนุนทุกความฝันโดย C Network
จะพบว่ามันไม่มีอะไรที่เธอต้องการสักอย่าง จะเห็นภาพลวงที่ปิดเอาไว้ภาพซ้อนที่เธอต้องการสร้างฉันใหม่ ให้กลายเป็นใครสักคนที่เธอเคยรัก ฉันจึงกลายเป็นแบบนี้ เป็นสิ่งที่มาแทนภาพคนที่เธอต้องการ จะเห็นเป็นเพียงภาพที่เธอต้องการ
ค่ะ และตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับน้องที่มีความฝันในเรื่องของการเกษตรค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องเขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเนกผงเพง ชื่อเล่นอัน เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก อยู่โรงเรียนบ้านสาสี่เหลี่ยม จังหวัดชลบุรี
ค่ะ น้องอ่านนี่มีความใฝ่ฝันในเรื่องของการเกษตรใช่ไหมคะทำไมคะ
ใช่
ทำไมถึงจะต้องเป็นการเกษตรด้วยคะ
เพราะที่บ้านตอนแรกก็คุณแม่เขาก็ทำการเกษตรอยู่
อืม
พอต่อหลังหลังๆมาค่าค่าใช้จ่ายมันก็เพิ่มขึ้น เขาก็เลย
อืม
เปลี่ยนเป็นทำการเกษตรไปทำโรงงานครับ
อืม แล้วที่บ้านนี่การเกษตรนี้มีปลูกอะไรบ้างคะ
ก็มีปลูก ผักสวนครัวครับ
อืม
แล้วก็พืชดอกไม้ดอกประดับอะไรเงี้ยครับ
อืม ปลูกกินอย่างเดียวหรือว่าขายด้วยมีไหมคะ
ก็ ตอนไหนมันกินไม่ไม่อันเนี้ย เออ มันเยอะอะครับ กินไม่ทันก็เอาไปจำหน่าย
อืม อืม ค่ะ แล้วอย่างเราเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการทำกิจกรรมปลูกการเกษตรอย่างเงี้ยกับครอบครัวบ้างไหมคะ
ก็มีครับ
อืม ส่วนมากน้องอ่านนี่ปลูกต้นอะไรคะ
ก็ขุด แปลงนะครับ แล้วก็ปลูกผักบุ้ง
อืม อืม ปลูกยังไงอะคะผักบุ้ง
ก็ซื้อมิตรมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เอา ดิน ขุดดินเป็นแปลง แล้วก็พรวนดินให้อันนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เอาปุ๋ยไปใส่ แล้วก็พรวนให้เข้ากัน แล้วก็เอาเม็ดโรยเป็น แถวๆครับ แล้วก็เอาฟาง คลุมรดน้ำให้ชุ่มแค่นั้นแหละครับ
อืมนานไหมคะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเป็นต้นกว่าจะเอามาทำกับข้าวกินได้เนี่ย
ก็ ก็ประมาณเดือนกว่าครับ
ประมาณเดือนกว่านะคะแล้วในเรื่องของทางโรงเรียนเนี่ยค่ะที่ว่ามีเรื่องของการเกษตรเหมือนกันนะคะน้องอ่านทำเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็ เชิญชมบ้าง มะนาวบ้าง ปลูกผักบ้างครับ
อืมแล้วที่ตอนนี้เราทำเป็นหลักๆเลยคืออะไรคะ
ก็มะนาวนะครับ
อืมโครงการมะนาวเป็นยังไงอะคะโครงการมะนาวมีที่มาเป็นยังไงอะคะ
ครับ ก็ตอนแรกผมทำเชิญชมอยู่
ค่ะ
ผอ.ก็ได้คิดค้น การเปลี่ยนยอดมะนาว ผมก็สนใจ ผมก็เลยมาขออยู่ด้วย ร่วมโครงการกับครูเขาครับ
อืมเราทำคนเดียวหรือว่ามีกลุ่มหรือว่ามี
ก็มีกลุ่มครับ
อืมค่ะแล้วคิดว่ามะนาวเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะต่อต่อเราเนี่ยต่อคนไทยต่อการใช้ชีวิต
ก็ มะนาวเนี่ยจะเป็น มีผลออกมาใช่ไหมครับ ก็จะมีรสเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ
คนไทยประชาชนเราก็จะเอาไปปรุงอาหาร ก็ทำเป็น เพิ่มรสเปรี้ยวได้ครับ
อืม
ก็เอาไปทำเช่น ตำส้ม ต้มยำ แกงส้มอย่างเงี้ยครับ
อืมต้นหนึ่งนี่ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะออกลูก
ก็ปีกว่าครับ
อืมก็ต้องใช้ความเอาใจใส่อยู่เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เราเห็นด้านหลัง โครงการอันนี้ใช่โครงการที่ น้องอ่านทำหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ชื่อโครงการว่าอะไรอะคะน้องอ่าน
มะนาวกระถางสร้างรายได้ลดโลกร้อนครับ
อืมอันนี้เป็นการเพาะชำใช่ไหมคะน้องอ่านลองพูดลองพูดถึงขั้นตอนการทำตรงเนี้ยให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงหรือว่าไปทำมาจากไหน
ครับ ก็ การขยายพันธุ์มะนาวแบบเปลี่ยนยอดมะฟิดเป็นยอดมะนาวนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีกรรไกร พลาสติก ต้นตอมะเฟืองกิ่งมะนาว แล้วก็ถุงพลาสติก
อืม ค่ะ
แล้วก็มีด คัตเตอร์ครับ
อืมนอกเหนือจากการขยายพันธุ์มะนาวแล้วเรายังมีการทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็จะเอามะนาวไปหมักเป็นจุลินทรีย์
อืม
แล้วก็เอาไปทำน้ำยาล้างจานนะครับ
อืม
มะนาวช่วงไหนมะนาวมันเยอะอะครับ
ค่ะ
ก็เอาไปดอง
อืม อย่างนี้ทุกๆอย่างเลยนี่คือเรามีส่วนร่วมในการทำทุกทุกส่วนเลยใช่ไหมคะค่ะพูดกันไปแล้วนะคะถึงเรื่องการเพาะชำมะนาวเราอาจจะไม่เห็นภาพกันนะคะเดี๋ยวเราไปให้น้องอั๋นนะคะสาธิตในการทำให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
มองสะท้อนเป็นเงาความรักที่เธอเก็บไว้ แต่หัวใจเธอไม่มีฉันที่อยู่ข้ เลยเธอมองฉันเป็นเพียงภาพเหมือนที่เธอสร้างไว้เป็นเงาความรักที่เธอไม่เคยจะลืม ที่เธอเห็นเป็นเพียงภาพฉันเป็นเงา เหมือนเธอมองกระจก
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
พบกับบทเพลงลูกทุ่งลูกกรุงในอดีตที่คุณประทับใจ
พบกับเราสองคนได้ในรายการคนรักเพลงประจำทุกคืนวันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางช่อง ซี ที วี ยี่สิบ และช่องชลบุรีหนึ่งค่ะ
พบกันให้ได้นะครับ
C C U
โยโยโย่ ซี ซี ยู กลับมาอีกแล้วกับสมาชิกครอบครัว ซี ที วี เตรียมเปิดบ้านรอรับพวกเราได้เลย โดยเราจะไปมอบรอยยิ้มและความสุขส่งตรงถึงที่บ้านคุณ พร้อมรับของที่ระลึกจากทางรายการ
C C U สวัสดีครับ
ทุกวันพฤหัสบดีหลังเคารพธงชาตินะครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ หรือการประมง รายการเกษตรเมืองชลจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ตลอดจนเคล็ดลับสู่ความสำเร็จกับรายการเกษตรเมืองชล ทุกวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง ซี ที วี ยี่สิบ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ครับตอนนี้ครับเราก็มีแขกรับเชิญมาพูดถึง ความเดือดร้อนของเขาครับที่เขาประสบมาครับสวัสดีครับคุณเต้ยครับ
สวัสดีครับ คือผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตครับผม ก็คือผมใช้อินเทอร์เน็ตตัวเนี้ยครับมาหลายปีแล้วครับ แต่มีปัญหาตรงที่ ค่าอัปโหลดและค่าดาวน์โหลดครับส่งมาไม่เต็มที่ครับ เวลาผมดูหนังในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับก็กระตุกมากเลยครับดูไม่รู้เรื่องเลย หาวิธีแก้ไขให้ผมด้วยครับ
ขออนุญาตเชิญคุณจิวเน็ตสัมผัสครับ
ก็อยากจะมาขอคำปรึกษาจากคุณจิวอะครับว่าผมควรจะทนใช้อินเทอร์เน็ตตัวเดิมหรือว่าผมควรจะเปลี่ยน
และทั้งหมดนี้คือความหวังสุดท้าย
ติด C Network สิครับ
อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้บริการโดย ซี ที วี ชลบุรี ตอบสนองทุกฟังก์ชันการใช้งาน มีบริการวิดีโอ on demand ระบบ Full เอช ดี ให้รับชมพิเศษสุดด้วยค่าดาวน์โหลดและอัปโหลดที่เท่ากัน สนใจติดตั้งโทร ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า
C Network เยี่ยม
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของการขยายพันธุ์มะนาวแล้วด้วย เดี๋ยวเราให้น้องอั๋นนะคะ แนะนำอุปกรณ์ในการขยายพันธุ์มะนาวกันหน่อยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง
หนึ่งนะครับ ต้องมีต้นตอมะฟิดนะครับ สอง มีกิ่งมะนาวพันธุ์ดี กิ่งที่สมบูรณ์แล้วอะครับ สาม กรรไกรตัดกิ่ง สี่ มีดคัตเตอร์ ห้า พลาสติก หก ถุง สุดท้ายก็คือเชือกฟางนะครับ
ค่ะ อย่างนี้เรามีอุปกรณ์ในการขยายพันธุ์มะนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องอั๋นเนี่ยสาธิตการทำให้เราดูหน่อยเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า
ขั้นตอนแรกนะครับ ตัดยอดมะฟิดนะครับ ให้เหลือโคนต้นประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ผ่า ผ่าต้นตอมะฟิดนะครับ หนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรนะครับ แล้วก็นำกิ่งที่เลือกไว้เนี่ยมา มาเฉือนให้เป็นรูปลิ่มนะครับนี่ครับ แล้วก็นำไปเสียบ กับต้นตออย่างนี้ครับ แล้วก็นำพลาสติกมาพัน พันจากล่างขึ้นบนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าและที่สำคัญต้องพันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วก็นำถุงพลาสติกนะครับไปคลุมก็นำเชือกมัดนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือน เราก็สังเกตดูได้ว่าถ้าใบ มีใบแตกอ่อนมานะครับ ก็เปิดถุงรดน้ำ เอาไว้ที่มีแดด ส่อง นิดหน่อยนะครับ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นขั้นตอนในการขยายพันธุ์มะนาวนะคะ ที่น้องอ่านได้ทำให้เราดูค่ะ ช่วงหน้านะคะแพรจะพาคุณผู้ชมนะคะไปร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการนะคะ โรงเรียนที่ทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะว่ามีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ช่วงหน้าค่ะได้พูดคุยกันอย่างแน่นอนค่ะ
เหมือนเธอมองมาที่ตาฉันแต่ลึกลงไปข้างใน นั้นจะพบว่ามันไม่มีอะไร ที่เธอต้องการสักอย่าง จะเห็นภาพลวงที่ปิดเอา ไว้ภาพซ้อนที่เธอ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้า
พบกับบทเพลงลูกทุ่งลูกกรุงในอดีตที่คุณประทับใจ
พบกับเราสองคนได้ในรายการคนรักเพลงประจำทุกคืนวันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทางช่อง ซี ที วี ยี่สิบ และช่องชลบุรีหนึ่งค่ะ
พบกันให้ได้นะครับ
C C U
โยโยโย่ ซี ซี ยู กลับมาอีกแล้วกับสมาชิกครอบครัว ซี ที วี เตรียมเปิดบ้านรอรับพวกเราได้เลย โดยเราจะไปมอบรอยยิ้มและความสุขส่งตรงถึงที่บ้านคุณ พร้อมรับของที่ระลึกจากทางรายการ
C C U สวัสดีครับ
ทุกวันพฤหัสบดีหลังเคารพธงชาตินะครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในเรื่องของการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ หรือการประมง รายการเกษตรเมืองชลจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ตลอดจนเคล็ดลับสู่ความสำเร็จกับรายการเกษตรเมืองชล ทุกวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง ซี ที วี ยี่สิบ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์ครับตอนนี้ครับแล้วก็มีแขกรับเชิญมาพูดถึง ความเดือดร้อนของเขาครับที่เขาประสบมาครับสวัสดีครับคุณเต้ยครับ
สวัสดีครับ คือผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตครับผม ก็คือผมใช้อินเทอร์เน็ตตัวเนี้ยครับมาหลายปีแล้วครับ แต่มีปัญหาตรงที่ ค่าอัปโหลดและค่าดาวน์โหลดครับส่งมาไม่เต็มที่ครับ เวลาผมดูหนังในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับก็กระตุกมากเลยครับดูไม่รู้เรื่องเลย หาวิธีแก้ไขให้ผมด้วยครับ
ขออนุญาตเชิญคุณจิวเน็ตสัมผัสครับ
ก็อยากจะมาขอคำปรึกษาจากคุณจิวอะครับว่าผมควรจะทนใช้อินเทอร์เน็ตตัวเดิมหรือว่าผมควรจะเปลี่ยนดีครับ
และทั้งหมดนี้คือความหวังสุดท้าย
ติด C Network สิครับ
อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้บริการโดย ซี ที วี ชลบุรี ตอบสนองทุกฟังก์ชันการใช้งาน มีบริการวิดีโอ on demand ระบบ Full เอช ดี ให้รับชมพิเศษสุดโดยค่าดาวน์โหลดและอัปโหลดที่เท่ากัน สนใจติดตั้งโทร ศูนย์ สาม แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า
ค่ะและตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะที่ได้คิดค้นโครงการนี้ขึ้นมาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะโครงการนี้มีความเป็นมายังไงอะคะ
ครับสำหรับโครงงานมะนาวนะครับนักเรียนก็ตั้งว่าโครงงาน มะนาวกระถางสร้างรายได้ลดโลกร้อน ความเป็นมาก็คือโรงเรียนเนี่ย ส่งเสริม เรื่องโครงงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียง โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาสู่การปฏิบัติในโรงเรียนครับก็จะมีโครงงานเยอะแยะเลยนะครับ ของโรงเรียนก็จะมีทั้งปลูกผักนะครับปลูกผักปลอดสารพิษ ผักไฮโดรโปนิกนะครับการขยายพันธุ์ชวนชม การขยายพันธุ์พืชอื่นๆนะครับ แล้วก็มีการทำน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาซักผ้า สบู่ น้ำยาล้างรถอะไรพวกนี้ก็เป็นครบวงจร เราทำลักษณะอย่างนี้ครบวงจรนะครับสำหรับโครงงานมะนาวเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งเราส่งเสริม เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ดูข่าวจากทีวีน้ำท่วมสวนมะนาวใหญ่ๆทางภาคกลางภาคตอนบนกับทางภาคใต้ลงมาเนี่ยจะเสียหายกันมากเลยนักเรียนเขาก็มีความสนใจแล้วก็ทำคิดจะปลูกมะนาวกันโรงเรียนก็ส่งเสริมให้เขาทำนะครับก็ ปัจจุบันก็ทำเป็นมะนาวครบวงจรเลยก็เริ่มตั้งแต่ การขยายพันธุ์ซึ่งมีการที่หลักๆก็คือการตอนกิ่ง
ค่ะ
กับ การเปลี่ยนยอดบนต้นตอมะขวิด ซึ่งมันเป็นลักษณะที่ดีของต้นมะขวิดก็คือเป็นพืชพื้นบ้านบ้านเราเนี่ย ก็ลักษณะต้นของเขาเนี่ยจะแข็งแรงหาอาหารเก่งต้านทานโรคแมลงได้ดีนะครับก็เอาข้อดีของมะขวิดมาช่วยให้หากินเก่งแล้วก็เอาพันธุ์ดีของมะนาวเอาไปเปลี่ยนอยู่ต้นท่อนบนก็เอาสองส่วนข้อดีของทั้งสองส่วนมาอยู่บนต้นเดียวกันนะครับแล้วก็นักเรียนก็จะทำโครงงานมาจนทำครบวงจร
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ไปปลูกก็จะเป็นมะนาวเนี่ยอย่างนี้นะครับมะนาวในกระถาง
ค่ะ
สามารถบังคับให้ออกนอกฤดูได้
ค่ะ
ในช่วงเดือนมีนาเมษายนเนี่ยมะนาวราคาแพงมากปัจจุบันเนี่ยนะครับลูกแล้วถึงห้าบาทแปดบาท เราก็ สามารถบังคับมาแล้วมาเก็บเกี่ยวผลผลิตช่วงนี้ได้ในช่วงฤดูฝนก็ ช่วงที่ถูกๆมะนาวราคาถูกเนื่องจากออกผลผลิตมีมากเราก็ใช้แปรรูปอาหารนะโดยการทำเป็นมะนาวดอง
ค่ะ
มะนาวดองมะนาวแช่อิ่ม
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งน้ำ น้ำมะนาวเป็นเครื่องดื่มที่สามารถ ดับร้อนดับกระหายชุ่มคอได้นะครับอันนี้ก็คือความเป็นมาคร่าวๆแล้วก็มีกลุ่มนักเรียนที่เขาสนใจแล้วก็สามารถเอาไปสู่การปฏิบัติแล้วก็คิดว่าจะเป็นการส่งเสริมให้เขาเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็เป็นอาชีพของครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ อืมโครงการนี้ทำมานานมากหรือยังคะ
ครับ ก็สองปีครับเข้าสองปีแล้วจากการที่เราเริ่มต้นแล้วปัจจุบันก็มะนาวต้นใหญ่ๆก็สองปีก็สามารถให้ลูกเป็นร้อยๆลูกละต่อต่อหนึ่งต้นในระยะที่ปลูกประมาณสองปีเนี่ย
ได้รับความสนใจจากน้องๆมากไหมคะ
ครับ ครับได้รับความสนใจมากครับเพราะว่าเราก็ประการที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนขยายพันธุ์แล้วก็ให้เขาไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับขยายพันธุ์ที่โรงเรียนส่วนหนึ่งก็
อืม
ให้เขาไปไปปลูกที่บ้านเขาก็สามารถเอาไป ปลูกเก็บลูกขายหรือใช้ในครัวเรือนของเขาได้เพราะว่ามะนาวก็ทุกบ้านก็ต้องจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วเช่นตำน้ำพริกต้มยำยำอะไรพวกนี้นะฮะ
ใช่ ค่ะ
ก็เป็น
โครงการนี้ค่ะ เราทำกันแค่ในโรงเรียน ทำกับน้องๆในโรงเรียนใช่ไหมคะ หรือว่ามีการเชิญชวนโรงเรียนอื่นมาร่วมทำกับเราด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ เอ่อตอนนี้มีคนมาเริ่มศึกษาดูงานหลายโรงเรียนรวมทั้งผู้ปกครองในชุมชนเริ่มให้ความสนใจนะฮะเราก็เผยแพร่ครับเราก็เผยแพร่ให้ความรู้แล้วก็ให้เขามาดูจาก ของจริงที่เราปลูกเราดำเนินการกันนะครับบางคนเห็นว่ามีความสนใจก็ เอามาเรียนรู้แล้วก็เอาไปสามารถเอาไปปฏิบัติจริงของเขาได้เลย
เรียกได้ว่าใครที่สนใจก็แนะนำให้หมดเลย
ครับ ครับแนะนำให้ได้เลยครับ
นะคะ นอกเหนือจากการขยายพันธุ์มะนาวแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่ามีการแปรรูปใช่ไหมคะ
ครับผม
ขั้นตอนพวกนี้ค่ะ ทางโรงเรียนทำเองเลยหรือเปล่าคะ
โรงเรียนทำเองครับก็จะมีคุณครูที่มีความรู้ความความสามารถเกี่ยวกับเรื่องการถนอมอาหาร
ค่ะ
ซึ่งสอนงานบ้านอยู่แล้วก็จะมีคุณครูจุไรลักษณ์คนหนึ่งครับที่เป็นแม่งานอยู่ก็สามารถทำน้ำมะนาวดองได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมะนาวดองเราก็ได้สูตรจากอาจารย์ที่เคยสอนคหกรรม
ค่ะ
นะครับของที่ซึ่งมีชื่อเสียง
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ท่านนี้เนี่ยท่านได้ทำมะนาวดองเป็นอาชีพเลยส่งขายที่กรุงเทพได้ราคาดีมากปัจจุบันนี้ท่านท่านเกษียณอายุราชการแล้วท่านก็เผยแพร่เป็นวิทยาทานเราก็ได้สูตรมามาทำรวมทั้งเป็นน้ำหลังจากที่ขายลูกมะนาวดองไปแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือของน้ำเนี่ยเราสามารถเอามาผลิตเป็นน้ำดื่ม อย่างที่เดี๋ยวจะลองเราชิมได้เลยครับ
ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วน้องๆก็ได้มีส่วนร่วมในการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปพวกนี้ด้วย
ครับ ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ได้ได้ทุกขั้นตอนครับก็จะมีเป็นกลุ่มๆไปพวกที่ผลิตเป็นต้นพันธุ์ก็จะมีชุดหนึ่งส่วนพวกนักเรียนหญิงหรือกลุ่มอื่นก็
ก็ผลิตไป
สามารถมันผลิตเป็นน้ำดื่มแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นน้ำหมักชีวภาพจากเศษของมะนาวเช่นมะนาวลูกอ่อนหรือช่วงที่มะนาวร่วงหล่นในช่วงฤดูฝนที่มะนาวมากๆก็เอาไปทำน้ำหมัก แล้วก็เอามาสามารถเอามาผสม เป็นน้ำยาล้างมือเป็นน้ำยาล้างจานกลิ่นมะนาวธรรมชาติเลย
อืม ค่ะ
ใช้ได้เลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็
อยากให้ผู้อำนวยการฝากถึงน้องๆอะค่ะที่มีความสนใจในเรื่องของการเกษตร
ครับ
ค่ะ
ครับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองเกษตรแล้วก็เชื่อว่าโครงงานมะนาวเนี่ยยังยังเป็นตลาดที่ยาวไกลนะครับโดยเฉพาะถ้าเราสามารถที่จะขยายพันธุ์เองได้แล้วก็ผลิตให้ครบวงจรได้แบบแบบที่โรงเรียนทำสามารถเชื่อว่านักเรียนก็สามารถยึดเป็นอาชีพได้เพราะว่ามะนาวเนี่ยมันเป็นพืชคู่กับครัวคนไทยมาตลอดอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจส่วนหนึ่งสามารถทำเป็นอาชีพได้ก็อยากส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความสนใจก็มาสามารถมาศึกษามาทดลองมาเอาพันธุ์ไปทดลองปลูกได้เลยครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้อำนวยการกับน้องอั๋นพาไปดูผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ทำมาจากมะนาวกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับได้ครับ
พูดแล้วอาจจะไม่เห็นภาพ
โอเคครับครับได้ครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะแพรก็อยู่กับผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะที่ทำมาจากมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็น้องอั๋นค่ะพูดถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปพวกนี้กันสักนิดหนึ่งดีกว่าค่ะ ค่ะ มีอะไรบ้างคะท่านผอสำหรับผลิตภัณฑ์แปรรูป
ครับผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับสำหรับมะนาวของโรงเรียนนะครับนอกจากปกติจะขายลูกอย่างที่เป็นลูกในฤดูที่มะนาวมีราคาแพงแต่ในช่วงฤดูฝนเนี่ยมะนาวจะมีราคาถูกแล้วก็ผลผลิตค่อนข้างมากนะครับเราก็มีโครงงานนี้อันนี้นะครับก็เป็นมะนาวดอง
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับสามารถเป็นการถนอมอาหาร
ค่ะ
ซึ่งเอาไปสามารถเก็บได้นานหลายปีนะครับแล้วก็เป็นอาหารพื้นบ้านของบ้านเราที่อร่อยนะครับอันนี้ก็วิธีการทำก็มีนักเรียนมีคุณครูที่สอนนักเรียนทำได้นะครับแล้วนี้ก็เป็นแพ็กเกจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ใส่สองลูกนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้อย่างนี้คือมะนาวดองนะครับเราก็มีสูตรที่อร่อยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีน้ำหมักชีวภาพนะครับจากเศษๆของมะนาวเปลือกมะนาวมะนาวร่วงมะนาวหล่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สามารถเอามาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพเป็นปุ๋ย นะครับเป็นปุ๋ยลดพืชอย่างเงี้ยฮะสามารถครับเราไม่ได้ใช้มะนาวของเราไม่ได้ใช้สารเคมีเป็นปลอดพิษ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใช้จากชีวภาพ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นน้ำยาล้างจาน
อืม
กลิ่นมะนาว
กลิ่นมะนาว
ไม่ใช่ไม่ใช้สารเคมีครับมะนาวมะนาวจากลูกมะนาว
ค่ะ ค่ะ
ล้วนๆเป็นธรรมสารธรรมชาติ
สามารถล้างจานได้อย่างสะอาดเหมือน
สามารถล้างจานได้สะอาดเหมือนผลิตภัณฑ์ยี่ห้อดังๆทั่วไปเลยแต่ของเราราคาถูก
ค่ะ ค่ะ อ
แล้วก็จุดืขายก็คือนักเรียนสามารถสร้างเป็นอาชีพได้สามารถไปขายในตลาดนัดในท้องที่
ม ค่ะ
ของเราได้ครับหลักๆก็คือเป็นอย่างนี้แล้วก็มี สำหรับน้ำมะนาวเนี่ยถ้าเราใช้ลูกหมดแล้วเหลือน้ำนะครับเราสามารถเอามาทำเป็นน้ำดื่มได้เป็นน้ำดื่ม
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยเราก็เอาไปผสมน้ำผสมน้ำตาลต้ม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ สามารถเอามาใส่น้ำแข็งปั่นได้ชุ่มคอชื่นใจเป็น
ค่ะ
เป็นสมุนไพรด้วยนะครับกินแล้วชุ่มคอดี
อืม ชุ่มคอดี
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลองทดลองดูนะครับเดี๋ยวขอเชิญพิสูจน์ได้
นะคะ <laughs> ได้ค่ะ
แล้วก็รับรองว่าปลอดภัยไร้สารพิษแน่นอนครับเพราะมะนาวเราก็ไม่ใช้สารพิษเลย
อืมเรียกได้ว่ามะนาวนี้ทำได้หลายอย่างมากๆเลย
นะครับ ครับ ครับของเราทำครบวงจรเลยครับ
ครบวงจรเลยนะคะ
ครับตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตแปรรูป
อืมเต็มอิ่มกันไปเลยกับมะนาว
ไม่ทิ้งเลยครับครับใช้ได้เต็มที่ครับ
ค่ะนี่น้องอ่านกำลังจะ
น้องอันสาธิต
ตักน้ำมะนาว
อ่าเดี๋ยวให้พี่ชิม
ให้เราได้ชิมกันใช่ไหมคะ
อ่าตักเลยครับ จะตักเต็มนะ
น้องอ่านเคยลองลองทานบ้างยังคะน้ำมะนาว
เคยแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกรสชาติ
ก็อร่อยดีครับ
อร่อยดีนะคะ
อืม เป็นไงบ้างครับน้องแพรลองชิมน้ำมะนาวดองของโรงเรียนบ้านสันสี่เหลี่ยมแล้ว
สดชื่นมากค่ะเรียกได้ว่าทั้งเย็นชื่นใจเพราะน้ำแข็งแล้วก็เนี่ยค่ะมีความสดชื่นของมะนาวมากๆเลย
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
รับรองปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นสารพิษ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็น้องอ่านมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับมะนาวของเรากันอย่างเต็มอิ่มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปหรือแม้แต่การขยายพันธุ์
ครับผม ครับ
นะคะ สำหรับอาทิตย์หน้านะคะแพรจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับน้องๆเยาวชนคนเก่งที่ไหนนะคะแล้วเราจะติดตามพบกันค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม อันนี้ ครับขอมอบอันนี้ให้กับน้องแพรนะเป็นที่ระลึกจากโรงเรียนบ้านสามเหลี่ยมครับโอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ